ตัวนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกเป็นประเด็นทางสังคมจริงๆแล้วผมจะบอกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ผู้บริโภคควรจะรู้เลยนะครับเพราะมันเป็นประโยชน์ต่อตัวเรานะสิ่งที่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยผมบอกว่าโอเคขั้นตอนการผลิตมันก็มี GMP มีมาตรฐานนู่นนี่นั่นตั้งแต่กระบวนการตั้งแต่ต้นน้ำนะตั้งแต่วัตถุดิบมาเลยการจะปลูกการจะได้มาถึงผลผลิตต้องปลอดภัย การกระบวนการผลิตเขามีขั้นตอนต่างๆมีการใช้ IT ใช้ดิจิทัลเข้าไปช่วยมากมาย ตอนนี้แหละสิ่งที่ผู้บริโภคต้องรู้คือฉลากมันเป็นประโยชน์ต่อเรานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คนที่เป็นคนทำฉลากเนี่ยคือผู้ผลิต ผู้ผลิตหมายถึงผู้ประกอบผู้ที่ผลิตสินค้ามันถูกกำหนดอยู่ในมาตรฐานว่า ถ้าเป็นของกินนะถ้าในอุตสาหกรรมอาหารคุณจะต้องทำฉลากโภชนาการนะบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเห็นว่าเป็น nutrition label นะก็คือป้ายโภชนาการหรือ nutrition fact ก็คือข้อมูลทางโภชนาการทั้งสองสิ่งมาจากข้อกำหนดของการผลิตอาหารทั้งนั้นสิ่งที่เขาบอกนะเพื่อที่จะได้รู้ว่าในส่วนประกอบของสิ่งเหล่านี้มีอะไรบ้าง เขาจะให้บอกเป็นสิ่งหลักๆที่สำคัญแล้วก็เกี่ยวข้องกับอาหารปลอดภัยอันนี้เป็นข้อกำหนดเลยนะฮะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญฉลากนะผมบอกแล้วนะไม่ว่าจะเป็น ถ้าเป็นอย่างง่ายนะถ้าเอาบ้านเราก็แล้วกันนะคือฉลากทั้งสินค้าที่จำหน่ายในประเทศกับสินค้าที่ส่งออกเหมือนกันหมดถ้าส่งออกเนี่ยเขาจะจัดทำฉลากฉบับเต็มนะแต่ถ้าเป็นบ้านเรามันจะมีอาหารที่เขาเรียกแค่ของขบเคี้ยว ที่อย.เขา มีแคมเปญว่า หวานมันเค็มที่เราเขารณรงค์ว่ากินหวานมากไปจะเป็นโรคกินเค็มมากไปอย.ก็มาใช้แท็กติกเขาเรียกว่ากลยุทธ์ของอย.นะทำยังไงให้ผู้บริโภคเข้าใจก็เรียกว่าหวานมันเค็มเพราะนั้นเขาก็จะกำหนดว่าไอ้ของขบเคี้ยวต่างๆ snack ต่างๆที่เป็นของง่ายๆนะคุณก็จัดทำฉลากอย่างย่อก็พอเขาเรียกฉลากไอ้ตัว GDA ฉลากฉบับย่อเพราะนั้นฉลากฉบับย่อเนี่ยรายการก็จะเอาเฉพาะรายการสำคัญที่เกี่ยวกับหวานมันเค็มเพราะนั้นผู้ผลิตสินค้านั้นต้องเป็นผู้จัดทำ แต่นี้ ผู้บริโภคอย่างเราเราบอกอ้าวแล้วเขาจัดทำไงฉันจะเชื่อถือได้ยังไงเขาไปเอาข้อมูลไม่ใช่ครับเขาต้องจัดทำจริงๆนะโดยเอาตัวสินค้าของเขาเนี่ยเข้าไปวิเคราะห์ทดสอบที่ห้องปฏิบัติการทดสอบที่ขึ้นทะเบียนไว้กับอย.
แล้วมันขึ้นทะเบียนเนี่ยอย.ถามว่าทั่วไปไหมอย.เขามีข้อระบุเลยว่าห้องปฏิบัติการที่เขายอมให้ใช้ผลทดสอบได้ก็ต้องได้รับมาตรฐานสากล มาตรฐานสากลที่ผมว่าก็คือ ISO นะครับ ISO IEC 17025 เพราะนั้นไอตัวห้องปฏิบัติการเหล่านี้ไปดูได้ในเว็บไซต์ของอย.อย.ระบุไว้เลยว่าไปส่งตรวจที่นี่ เพราะนั้นเขาจะเรียนรู้วิธีการว่า เขาต้องตรวจอะไร บ้าง เพราะว่าอย.ต้องมาตรวจสอบเขา อันนี้เป็นผู้จะนำเราไม่ต้องกังวลนะ ผู้บริโภคในแง่ของผู้บริโภค ฉลากโภชนาการสำคัญกับเรามาก อันที่หนึ่งเราจะดูว่านะ หนึ่งของที่ได้มานะของที่เราซื้อมานะมันมีคุณค่าทางอาหารอย่างไร เราจะกินมันมากน้อยอย่างไร เขาจะระบุมาเลยว่ามื้อหนึ่งนะควรกินไม่เกินเท่าไหร่นะส่วนใหญ่เขาเรียก one serve ต่อเขาเรียก1มื้อ1มื้อควรกินไม่เกินกี่กรัม เราเห็นว่าบางครั้งเนี่ยมีปริมาณเกลือเท่านี้กินไปไม่เค็มตายเลยถ้าคุณกินตามที่เขากำหนดเนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์ที่อย.เขารับรองว่าโอเคคุณไม่เป็นโรคคุณยังปลอดภัยอยู่นะเชื้อต้องไม่มีอันนี้เป็นกระบวนการแล้วมันมีสารเราสงสัยว่าไอ้สีเหล่านี้มันเกิดจากอะไรมันต้องตรวจผ่านกระบวนการนี้เพราะเขาไม่อนุญาตให้ใช้ คุณมีไหมเขาก็จะทดสอบว่าคุณมีสี <coughs> ที่เขาไม่ให้ใช้หรือเปล่านะ สิ่งที่ผมจะบอกอีกอันคือปัจจุบัน เขากำหนดมาเลยว่า สารก่อภูมิแพ้มีหรือเปล่า ในฉลากมันจะบอกด้วยเพราะฉะนั้น อาหารเหล่านี้เรามีนักท่องเที่ยวหรือเรากินเองปัจจุบันเนี่ยคนไทยเริ่มแพ้มากขึ้นนะสารก่อภูมิแพ้ตรงนี้ทำให้เกิดอาการกับคนไทยมากขึ้นเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องรู้แล้วว่าอันนี้มีถั่วปนเปื้อนหรือเปล่าสารภูมิแพ้มีอะไรบ้างเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้เว็บไซต์ Google ก็ได้พิมพ์ไปเลยว่าสารก่อภูมิแพ้ 7-8 ชนิดนั้นมันมีอะไรบ้างผมยกตัวอย่างเช่นถั่วมันมีสารบางอย่างทำให้เกิดภูมิแพ้มีถั่วมี สัตว์น้ำมีสัตว์น้ำเปลือกแข็งอะไรพวกนี้มีธัญพืชมีไข่บางประเทศเขาอาจจะแพ้แบบนี้บางประเทศอาจจะแพ้แบบนี้นะ เราเนี่ยคนไทยปัจจุบันเราเริ่มแพ้ สารก่อภูมิแพ้ที่มาจากถั่วเนี่ยมากขึ้นเพราะนั้นฉลากโภชนาการสำคัญกับเรามันจะถูกระบุไว้ว่าสารก่อภูมิแพ้ที่อยู่ในนี้มีอะไรบ้างเพราะนั้นคนที่เขาแพ้เขาจะได้ไม่กินนะแล้วอีกส่วนหนึ่งเราจะได้รู้ว่าของที่มันมามันปลอมไหมที่ผมบอกว่าไอ้ฟู้ดฟรอดไอ้การปลอมของแท้การปลอมปนมันมีหรือเปล่าคุณบอกว่า <coughs> เอาปลาน้ำจืด แล้วคุณไประบุในนั้นว่ามี DHA จำนวนมากอันนี้ผิดแล้วนะครับ เพราะว่าสัตว์น้ำจืดนะมันจะมี DHA เนี่ยน้อยกว่าสัตว์ทะเลเพราะนั้นแสดงว่าเราส่งผลได้เลยว่า เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีการเติมเข้ามา นั้นดูซิมันเติมเข้ามาจริงหรือเปล่ามันคือโฆษณาเกินความจริงมันไม่ใช่ของปลอมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่จะโฆษณาแบบนั้นอย.เขาสกรีนให้เราดูอีกทีแล้วเพราะฉะนั้นในแง่ของฉลากโภชนาการ ผู้บริโภคนะต้องใส่ใจ ต้องรู้ว่ามันมีประโยชน์ต่อเราอย่างไงไม่ใช่ว่าก็แปะไว้มันอาจจะตัวเล็กๆอะนะ แต่ดูมันหน่อยเพราะจริงๆแล้วมันมีประโยชน์ต่อเรามากโดยเฉพาะการระบุว่ามันมีสารก่อภูมิแพ้อะไร มีเกลือเท่าไหร่ไอ้หวานมันเค็มที่อย.เขากำหนดมีน้ำตาลเท่าไหร่ฉันเป็นเบาหวานฉันจะไปกินของที่มีเกลือมีน้ำตาลขนาดนั้นฉันเป็นโรคไตเราจะไปกินของที่มันมีเกลือ ถามว่าเอาแล้วทำไมอย.มันอยู่ในเกณฑ์ที่อย.กำหนดเพียงแต่เราจะได้เลี่ยงได้เพราะสภาวะของบุคคลก็ แตกต่างกันเพราะฉะนั้นผู้บริโภคดูหน่อยนะครับว่าฉลากโภชนาการเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อเราและเข้าไปดูมันหน่อย